แมนเฮิร์ตเอมี่เทซบซี ส่งเลือดสาดกลับล่ำไห้ ดูตัวแพท-ใบเตย รู้ความจริงว่ายังไง สาวแพท ณปภานั้นมาเปิดใจความเจ้าชู้ของดีเจแมน พัฒนพล อดีตชีวิตรักนั้นแบบดุเดือดเบอร์ต้นๆของเมืองไทย โดยดีเจแมนนั้นเล่าหมดเปลือก โดนเอมี่กลิ่นประทุมเทรักไปซบอกซีศิวัฒน์ และเรื่องลับๆเปิดปากที่แรก เคยชอบแพท ณปภา ถึงขั้นจัดปาร์ตี้ดูตัวแพทและใบเตย ลั่น กูไม่น่าเลือกใบเตยเลย เมื่อเริ่มถามว่าผู้หญิงนั้นจะชอบเข้ามาหาก่อน ดีเจแมนยอมรับว่าก็มีบ้าง แต่บางคนก็ต้องไปดีนเอง เช่นแพทอย่างเนี้ย พร้อมถามแพทว่าเล่าได้ไหม พี่เล่าได้ไหม สาวแพทนั้นจนออกอาการเขิน พร้อมบอกว่าไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้ ดีเจแมนนั้นเล่าต่อว่า เราก็เคยแอบชอบคุณนะ เพื่อนเราคือพี่เจษณัฐพงศ์ เราจะถามเขาตลอดว่าน้องคนเนี้ยเลิกกับแฟนหรือยัง เราชอบผู้หญิงแบบลุยๆ ดีเจแมนกระแสแพทพร้อมบอกว่าเรามาเล่าอดีตกันก่อน ดีเจแมนนั้นกล่าวอีกว่าพี่เปิดร้านเหล้าที่ทองหล่อ พี่ชวนแพทไป แล้วชวนเมียปัจจุบันพี่ไปด้วยก็คือใบเตยไปด้วย ตอนนั้นเราจะชวนไปเลือกไป take care แพทเขาก็อุตส่าห์ขับรถมา พี่จำได้ขับเบนซ์มา แพทกล่าวว่านี่พี่ยังจำได้หมดเลยเหรอ แพทเขินว่ะ สาวแพทนั้นพร้อมกับบอกต่อว่าโอ้ยนี่คือเรื่องที่คนไม่เคยรู้เลยนะพี่ แพทรู้แค่พี่แมนเป็นเพื่อนของพี่เจษ ไม่เคยรู้เลยว่าพี่แมนชอบ จนคบกับเพื่อนพี่เจษจนเลิกกันไป ถึงได้มีโอกาสคุยกับพี่แมนอยู่สองวัน สาวแพท ณปภาบอกต่อว่าเขาเลือกคุณใบเตยค่ะ ก็เพิ่งรู้วันนั้นว่าเขาชวนคุณใบเตยมาด้วย คิดว่าใบเตยมาเที่ยวเฉยๆ เดินสวนกัน อ๋อ คุณดีนเขามานี่เอง แพท ณปภานั้นถามดีเจแมนต่อว่ารักครั้งที่เจ็บ แมนบอกว่าเผยรักตั้งแต่ตอนป สาม คบกันมาเรื่อยๆ คือเขารอเราจนเราหายเกเร กลับมาคบกันอีกครั้งตอนอายุ ยี่สิบ กว่าๆ ก็เป็นรักแรกแบบ puppy love และที่ hurt ที่สุดเพราะเขาเป็นคนที่ไปจากเราด้วย เหตุผลก็คือเราเกเรและไม่ปรับปรุงตัว ไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ จนวันหนึ่งเขาไปพูดในรายการของเขาเองกับสามีเขาเลย เราก็เลยงง คือเขา คิว แอนด์ เอ เปิดใจกัน แล้วเขาก็โทรมาหาพี่ ก็คือเอมี่กลิ่นประทุมนี่แหละ ซีศิวัฒน์เป็นคนโทรหา ถามว่าจริงหรือไม่ คุณเคยกิ๊กกับภรรยาผม ผมก็เลยบอกว่าใช่ คุณคือคนที่ขโมยหัวใจผมไป คือตอนนั้นเราเกเรขั้นเทพมาก เรายังไม่ได้ทำงานอะไรเลย เขาก็เป็นนางเอกแล้วตอนนั้น เขาก็เอาก๋วยเตี๋ยวมาแขวนไว้ที่หน้าบ้าน เขาก็เก็บของทุกชิ้นที่พี่ให้ตั้งแต่ป สาม คือเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ ดีเจแมนกล่าวต่อว่า จนเขาหายไปช่วงหนึ่ง วันหนึ่งไปทองหล่อ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เจอเขาเดินมากับซีศิวัฒน์ คือปกติทรงแบบนี้นะ ต้องเลือดสาดแน่นอน คือเราก็คิดอีกแง่หนึ่งว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับเรามาตั้งแต่เด็ก เราเองที่ไม่เอาถ่านเอง คือใครจะมาฝากชีวิตกับมึงวะ คนเนี้ยเขาก็เป็นพระเอก ก็ให้เขาไปดีเถอะ เดินผ่านไปแล้วเราก็ร้องไห้ แพท ณปภานั้นเลยพูดขึ้นมาว่าไม่เคยรู้นะเนี่ย ดีเจแมนนั้นกล่าวต่อด้วยว่าเตยก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้ เตยเขามองพี่แบบติ๊งต้อง ไม่ใช่คนเจ้าชู้ รักเขาคนเดียว ไม่รู้เขาคิดไปเองหรือเปล่า คือเขาคิดอย่างนั้นตลอด เวลาเขาดูเขาก็ดูการ์ตูนดิสนีย์ ดีเจแมนนั้นยอมรับต่ออีกว่าทำคนเจ็บมาเยอะ พอลองคุยถ้าเราไม่ชอบเราก็เทเลย ก็คือหายไปจากเขาเลย บางคนก็มาตามมารถชนที่บ้าน ให้นักสืบตามบ้าง ขับรถชนประตูบ้านบ้าง ตามไปทุกที่ บวชชีพราหมณ์ก็มานั่งสมาธิหน้าบ้าน สักพักพ่อกับแม่เดินมาพูด คือถ้ามึงยังเป็นอย่างนี้อยู่ มึงจะไม่เจอรักแท้นะ พร้อมกับทั้งเล่าเรื่องช่วงที่ไปจีบใบเตยภรรยาคนปัจจุบัน ดีเจแมนนั้นบอกว่าตอนนั้นก็ยังมีอีกคนอยู่ คือยังไม่เคลียร์ ต้องบอกคนนั้นว่าขอเบรกก่อน แต่เขาก็ไม่เบรก ยิ่งบอกเขาเขาก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ ปกติเขาเป็นคนขี้หึงมาก ใบเตยเขาก็ให้เราไปจัดการสิ่งที่ค้างค้างให้เรียบร้อยซะ วันนั้นจนวันนี้แต่งงานกันรวม สิบสอง ปีแล้ว รู้สึกนานนะ คือเราก็ถามตัวเองว่าใช่เหรอวะ เมื่อก่อนปีละคน เมื่อถามว่าทุกวันนี้แยกห้องนอนกันแล้วเหรอ ดีเจแมนนั้นตอบว่าจริง แพทถามต่อว่าคือหมดรักกันแล้วเหรอ ดีเจแมนกล่าวว่าไม่ได้หมดรัก คือกิจกรรมในบ้านเราไม่ต้องทำเหมือนกันก็ได้ บางทีเขาก็บอกว่าป๊าไม่นอนกับหนูเหรอ คือห้องนั้นอ่ะมันเป็นห้องเสพสองวันของพี่ เข้าไปก็ต้องโดนแซบ ดีเจแมนกล่าว พร้อมบอกต่อว่า คือไม่ต้องมาทุกวี่ทุกวันก็ได้ มนุษย์เราอะอยู่ด้วยกันทุกวันมันก็เบื่อนะ มันไม่ได้แยกห้องบ่อย คือประมาณสัปดาห์หนึ่งก็แยก สองสาม ครั้ง ดีเจแมนกล่าวต่อด้วยว่า เขาเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยขี้หึงเลยนะใบเตย เราก็เสียอีกอย่าง ไม่อยากเล่าให้เขาฟัง เราก็บอกเขาด้วยว่า ไม่ให้เล่าเรื่องรักครั้งเก่าให้เราฟัง คือมันผ่านมาแล้ว ทุกคนย่อมมีเรื่องราวกันทั้งนั้น อย่างแพทก็ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรกันนะครับ เราแค่เจอกันในวันนั้น แล้วตัวพี่รู้สึกประทับใจ คือไม่มีอะไรเกินเลยอะไรมากกว่านั้น ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารัก ดีเจแมนพูดทิ้งท้ายว่าตอนนี้ลุ้นอยากให้เจอบุรุษที่มาดูแลน้องที่ดี ดีเจแมน พัฒนพลกุญชรณอยุธยากล่าวเปิดใจ